สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel งานยังไม่เสร็จซุปเปอร์บอนลั่น พร้อมลุยมวยไทย ล่าเข็มขัดเพิ่มอีกเส้น ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิงแคมป์แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ประกาศกร้าว พร้อมปราบผู้ท้าชิงทุกคนหลังจากนี้ เพื่อรักษาเข็มขัดสุดหวงเอาไว้ให้นานที่สุด พร้อมยืนยันถึงเป้าหมายต่อไปที่ต้องการกลับไปไล่ล่าเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเดียวกัน มาพาดบ่าเพิ่มอีกเส้นให้ได้ ในศึก ONE 173 ที่จัดการแข่งขันขึ้นณสนามอาริอาเกะอารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาซุปเปอร์บอนถูกประกบให้เปิดศึกรวบเข็มขัดแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทกับมาซาอากิโนริ สุดยอดนักคิกบ็อกซิ่งขวัญใจชาวถิ่นที่ความมั่นใจกำลังมาเต็มจากการเปิดบ้านทุบเอาชนะทีเคโอตะวันฉาย และคว้าแชมป์โลกเฉพาะกาลมาครองในศึก ONE 172 เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยเกมการชกตลอดทั้ง 5 ยกเป็นทางด้านซุปเปอร์บอนที่อาศัยลูกประสบการณ์อ่านจังหวะ ดักเสียบเข่าและสาดแข้งเข้าเป้าอย่างต่อเนื่อง จนเป็นฝ่ายคุมเกมเหนือมาซาอากิอย่างชัดเจน ก่อนสุดท้ายจะเอาชนะได้สำเร็จด้วยคะแนนเอกฉันท์พร้อมผงาดขึ้นเป็นราชัน ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทเพียงหนึ่งเดียวอย่างยิ่งใหญ่ ผมสนุกที่ได้ชกกับมาซาอากิ และรู้สึกขอบคุณแฟนกีฬาชาวญี่ปุ่นทุกคนที่คอยส่งเสียงเชียร์ทั้งผมและเขา ขอบคุณจากใจจริงครับ ในส่วนของเป้าหมายต่อไปนอกเหนือจากรักษาบัลลังก์คิกบ็อกซิ่งให้ได้นานที่สุดแล้วซุปเปอร์บอนยังตั้งใจจะกลับไปสวมนวมเล็ก ขึ้นชกในกติกามวยไทยอีกครั้ง เพื่อตามล่าเข็มขัดแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทที่ตอนนี้อยู่ในความครอบครองของคู่ปรับเก่าอย่างตะวันฉาย มาพาดบ่าเป็นเส้นที่ 2 ให้ได้ ตอนนี้ผมอายุ 35 ปีแล้ว แต่ยังอยากชกต่อไปอีก 5-10 ปี และแน่นอนว่าผมไม่ทิ้งมวยไทย และจะกลับไปชกอีกแน่นอน เพราะผมอยากคว้าแชมป์โลก ONE มวยไทยมาครองให้ได้ แต่ผมขอจัดการทุกคนในกติกาคิกบ็อกซิ่งก่อน ไม่ว่ารายการจะส่งใครมาชิงเข็มขัด ผมพร้อมเสมอ ผมจะปราบทุกคนในรุ่นนี้ และผมจะกลับไปไล่ล่าเข็มขัดมวยไทยต่อไปครับ